โอเคครับผมและในเกมแรกจะเป็นการแข่งเดาะบาสไม่ให้น้ำหกนะครับผมเป็นการแข่งขันกัน3คนระหว่างเด็กหลังห้องเด็กหน้าห้องและเด็กกิจกรรมต่างสปีชีส์กันเลยเรามาดูกันว่า3คนนี้ใครจะทำได้ดีที่สุด
เด็กหน้าห้อง
ผมเชียร์เด็กกิจกรรม
ผมเชียร์เด็กเรียน
ผมเชียร์เด็กนอกห้อง
ยังอยู่ในห้องอยู่ครับ
ถึงผมจะพูดว่าผมเชียร์เด็กกิจกรรมแต่ใจผมรู้สึก
ว่าเด็กหลังห้อง
เด็กหลังห้องมันไม่ใช่เผ่าพันธุ์เรา
ไม่เป็นไร
ต้องดู
อ่ะงั้นไปดูกันว่า
ดูพี่อาร์มด้วย
จะกินขาดหรือว่าจะเกมพลิกไปดูกันครับ
สบายครับปกติเดาะลูกทุกวัน
เต็มที่ครับผม
<laughs> หายนะเหรอไม่มีวันซะหรอกวันนี้ผมต้องเป็นชัยชนะของทีม
เกมรอบแรกเริ่มขึ้นแล้วล่ะครับแต่ละคนเนี่ยชัดไม่สนใจเลยนะ เริ่มเบาๆหน่อยน้ำจะหมดแล้ว โอ้ยอามน้ำกระเด็นออกแบบนั้นคิดว่าเล่นสงกรานต์มั้งนะ เร่งฝีเท้าเร็วเข้าทุกคนอย่าลืมว่าน้ำอยู่บนหัวด้วยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำ
และทุกคนก็ตรงเข้ามาที่แท่นแล้วล่ะครับแล้วก็ลองค่อยๆเทน้ำดูครับ นั่นแหละอย่าให้หล่นอย่าให้หล่น ปื้มเอ้ยไม่ลงเลยสักนิดมันกะไม่ได้อะนะเข้าใจแหละ
ครับและรอบที่2ครับ นี่ทีม A ครับพี่ออฟนะฮะทีม B เป็นพี่คริสส่วนทีม C นะครับพี่ไวฮะไปดูความพร้อมของพวกเขากันดีกว่า
สภาพจิตใจผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าเรื่องขาเรื่องบอลไปด้วยกันได้แต่เรื่องหัวต้องพยุงกันอีกทีนึงครับไปที่ทีม B ครับ
สู้ครับไม่มีไอมอนผมก็เบาใจแล้วครับ
กลัวน้ำหกครับ แต่ผมสู้ครับเพราะผมไม่อยากแพ้
ท่าที่2คือท่าการเลี้ยงลูกบาสลอดขาเป็นเลข8ครับโอ้ธรรมดาที่ไหนล่ะ เอาดูคลิปจะเสียทรงแล้วล่ะครับน้ำก็มีกระเด็นหน่อยๆให้เห็นแล้วนะไว้ หน้าตาแต่ละคนเนี่ยเกร็งไปหมดเลยนะครับ ไว้น้ำกระเด็นจนหมดแล้วมั้งนะดูเหมือนว่าออฟจะตีตื้นขึ้นมาเท่ากับคริสแล้วล่ะครับโอ้ลุ้นสุดๆไปเลยครับ แต่คริสเนี่ยกลับเร่ง speed แซงคืนได้เลยครับสุดๆจริงๆครับเกมนี้กะกันให้ดีนะทุกคนค่อยๆเล็งสายตาใครไม่ดีล่ะมีเละละงานนี้